ถามคนข้างหลังว่าคณากับคณาเลือกอะไรคะ
เลือกคณะอยู่แล้วค่ะ อยากถามคนข้างหลังค่ะ มีแฟนชื่ออะไรคะ
เออ ตอบยากตอบยากจังเลยค่ะ เอาเป็นว่า ขอไม่ตอบให้มีทนายนะคะ
ไม่ถ่ายรูปให้แฟนบ้างอ่ะ
ก็จะถ่ายให้อยู่ ก็คณาออกมาก่อนคณาถือกล้องอ่ะ
ช่วงนี้คณะถ่ายรูปวินาทีตรงทุกวันเลย
แล้วคณาถ่ายให้แบมด้วยได้ไหม เฮ้ยก็อยากถ่ายไม่ได้ถ่ายเลย
ไปเที่ยวไปเดินเล่นเฉยๆแหม ไม่ได้ไปเดทซะหน่อย
คือหายงอนแล้วใช่ไหม
ไม่หาย
ฉันถ่ายรูปให้สวยขนาดนี้ยังบอกไม่หายอีกเหรอ
คณาหายไปเลยทุกคนค่ะ มันใช่หรือเปล่า
เอานี่ก็หายไม่งอนแฟนบ้างอ่ะ
ไม่ได้หาย
ไม่หายเขาคุยกันอยู่
เอ้า ก็นี่ล่ะ ก็ไม่ได้ไปเหมือนกันน่ะทำไมอ่ะ
เขาคุยกันอยู่แต่คณาหายไปเลย
ไปเลยไม่มาเลย
แล้วคุยอยู่กับไม่ได้ไปมันแตกต่างกันด้วยใช่ไหม
ไม่ก็ฟังนะก็ตอนแรกเราดีลกันตั้งแต่แรกแล้วคณะเป็นคนหัวตู่ขึ้นมาเลยแต่สุดท้าย ไปไหน
ใช่ค่ะ อะไรก็หลับ ดูตาดิ ชัดเจนมากว่านอนเยอะ
น่าตื่นมากวันนี้ หลับไม่เอาเพื่อนเลย
ขอโทษ ก็ชีถ่ายรูปให้แล้วไง
หลับไม่เอาเพื่อนเลยค่ะ วันเมื่อคืนอ่ะ
ชีอะไรอะทำไมกูผิดเสมอเลยอะแล้วแฟนอะกูแฟนถูกเหรอ คืออะไร
ไม่ก็บอกว่าเขาคุยกันตลอดเขารู้อยู่
อ๋อ ก็ไม่เห็นโทรมาตามไงก็
เขาก็รู้อยู่แล้วว่าหลับ
อ้าว จบ
บอกแล้วว่าคณากลับบ้านคณากลับคอนโดเหรอ
โอเคนะเฮโหลมาม่าคนละครึ่งเพลงนะ
จบ
เฮโหลมาม่าคนละครึ่งเพลงนะ
ทำไมอะ
อย่าคาดหวังว่าจะได้เจออีก ถ้ากลับเข้าไปแล้ว
เราแค่เพื่อนนะ <laughs> เดี๋ยวก็ว่า แก๊งหางสีน่ารัก
อิจฉามีน่า แบบ
ทำไมล่ะ มานี่ มาหนูจะถ่ายนะถ่ายใครนะต้องโดนลงโทษ
อิจฉามีน่า ไม่อิจฉามีน่าที่ว่าได้ผู้หญิงที่หน้าหวานแล้ว ไม่อกเอวโพกเขาแบบชัด
พี่ยืมเสื้อมาถ่ายคอนเทนต์ด้วย เพราะเมื่อเช้าไม่มีแสง
คอนเทนต์อะไร
ใน TikTok เต็ม
ใส่เสื้อแฟนเปล่า
อืม แต่เจอแฟนครับ